สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เดี๋ยวผมพามาดูแปลงมันของน้องท่านหนึ่งนะครับ ที่เคยที่เคยเป็นลูกค้าเก่าของ บริษัทเพิ่มพูนซัพพลายเออร์ตั้งแต่แรก ๆ เลย แต่ว่า เรามาเจอกันในปีนี้เราก็แนะนำแบรนด์ซึ่งบริษัทเพิ่มพูนซัพพลายเออร์ซึ่งไปจะไปจดทะเบียนมาใหม่ ก็เอามาให้น้องๆท่านนี้ได้ใช้ น้องๆท่านนี้เคยบอกว่าที่เขาทำนี้ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทเรา แล้วก็ได้ ได้จำนวน แปด ตันขึ้นมานะครับแปด แปด ตันขึ้นไป ผมก็เห็นว่าการการที่ การที่เรา เจอลูกค้าเก่า แล้วลูกค้าเก่าบอกว่าได้ แปด ตันนี้ผมดีใจนะครับ เพราะว่าผมเข้าใจว่าจุดคุ้มทุนของบริษัทเราเนี่ย หรือบริษัทเนี่ยมันจะอยู่ที่ สาม ตันกว่าๆแต่ถ้าได้ ห้า ตันผมก็ถือว่าโอเค แต่ถ้าได้ แปด ตันเนี่ยผมถือว่ายังไงน้องเขาก็ต้องได้กำไรแน่นอน และไอ้ส่วนหนึ่งนะครับกำไรของลูกค้ารอยยิ้มของลูกค้าเหมือนรอยยิ้มของผมเอาไปปลายคลิปแล้วครับ ผมจะทำคลิปนี้สั้นๆ และก็ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า เออเวลาเวลาทำงานณปัจจุบันเนี้ย ผมต่อให้เอาณเดชน์ ไปถือ โทรศัพท์ยี่ห้อหนึ่ง แล้วก็โฆษณาท้ายที่สุดแล้วคนไม่ได้ซื้อนะครับ เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าณเดชน์ใช้ iPhone เพราะฉะนั้นเวลาที่ผมเอาสินค้ามาให้ มาให้ลูกค้าเนี่ยครับเออผมต้องพก พก พกหัวใจที่ เป็น พนักงานที่มีมีมีหัวใจที่มีบริการอยู่ในนั้นด้วย แล้วก็ มีพนักงานที่มีความรู้ด้านนี้ด้วย เพื่อว่าจะเอามาให้แนะนำ ในระดับถัดๆไปในแต่ละพืชในแต่ละปี ไปปลายคลิปแล้วครับ สวัสดีเพื่อนครับ สวัสดีครับ